สวัสดีพี่ๆทุกท่านอีกเช่นเคยนะครับผมช่างวรบนะครับหลังจากที่ห่างหายไปนานนะครับช่วงนี้ก็งานค่อนข้างเยอะนะครับเดี๋ยววันนี้นะครับเรามาดูรายละเอียดนะครับก่อนทำการฉาบนะครับของบ้านพี่ปานีนะครับป้ายอยู่ด้านหลังนี่นะครับก็เป็นบ้านพักอาศัยชั้นครึ่งนะครับ ก็ทำการมุงหลังคานะครับเดี๋ยวเราไปดูการติดตั้งหลังคานะครับการเตรียมผนังฉาบต่างๆนะครับ เดี๋ยวไปดูพร้อมๆกันด้านในกับผมได้เลยนะครับ นี่นะครับก็หลังนี้นะครับเป็น บ้านพี่ปานีนะครับเป็นบ้านชั้นครึ่งนะครับ ดับเบิลยู อาร์ นะครับขีด แอล หนึ่ง แอล สองศูนย์หนึ่งนะครับเป็นบ้านพักอาศัยชั้นครึ่งนะครับ ทุกไซต์งานเราก็จะมีป้ายแบบนี้นะครับติดไว้ทุกๆไซต์นะครับ ก็ผ่านไปผ่านมาก็แวะเยี่ยมชมกันได้นะครับ ก็ นี่นะครับผู้สนับสนุนของเรานะครับก็เป็น เอส ซี จี นะครับ เอส ซี จี Home สอยดาวนะครับ อุปกรณ์จัดเต็มนะครับใช้วัสดุนะครับค่อนข้างดีนะครับเป็นแบรนด์ชั้นนำทุกอย่างนะครับ ของ เอส ซี จี นะครับ เดี๋ยวเราไปดูดูทางด้านในกันได้เลยนะครับ นี่นะครับด้านนี้ก็ช่างก็ทำการเก็บรายละเอียดนะครับก่อนทำการฉาบนะครับไม่ว่าจะเป็นการสลัดดอกนะครับ การจับเสียมนะครับติดตั้งตะแกรงกรงไก่นะครับ ส่วนบริเวณรั้วนะครับก็ทำการ ก่ออิฐนะครับทำทับหลังไว้เรียบร้อยนะครับเหลือทำการจับเสียมแล้วเตรียมการฉาบนะครับ รั้วนะครับมีการปรับ เปลี่ยน รูปแบบนิดหน่อยนะครับตาตามความต้องการของเจ้าของบ้านนะครับก็ทำการปรับเปลี่ยนให้นะครับ เปลี่ยนเป็นช่องให้กว้างขึ้นกว่าเดิมนะครับ นี่นะครับกำแพงกันดินของเราก็จะมีสเตย์นะครับ วางบ่อพักรอบบ้านนะครับ นี่นะครับด้านหน้าของเราก็ประตูด้านหน้าบ้านนะครับจากอลูมิเนียมนะครับเจ้าของบ้านนะครับก็เปลี่ยนเป็น ไม้สักนะครับก็ทำการติดตั้งไว้อย่างแน่นหนานะครับ ส่วนบริเวณที่เป็น คอนกรีตนะครับทางด้านนี้เป็นคอนกรีตนะครับที่เป็นรอยต่อกับอิฐมอญนะครับ ก็ทำการติดตั้งตะแกรงกรงไก่นะครับที่มีระยะ คุมบริเวณรอยต่อนะครับไม่น้อยกว่าสิบเซนนะครับ โดยประมาณนะครับก็ทำการติดตั้งไว้นะครับทำการสลัดดอก ไว้ ป้องกันการหลุดล่อนด้วยนะครับเนี่ยเสาจะมีเป็นผิวที่มันนะครับก็ทำการสลัดไว้แบบนี้นะครับก็เป็นอีกหนึ่งเทคนิคดีๆจากทีมงานช่างวันลบนะครับ บล็อกไฟต่างๆก็ทำการตีคุมเลยนะครับ นี่นะครับบริเวณเสา ก็เช่นเดียวกันนะครับ ท่อไฟ บริเวณท่อไฟก็ทำการสลัด ดอกนะครับ ผนังที่มีความกว้างนะครับตั้งแต่สี่เมตรขึ้นไปนะครับก็จะทำการ ทำเสาเอ็นนะครับจะมีเสาเอ็นนะครับตรงกลางนะครับ นี่นะครับแล้วก็จะมีคานทับหลังนะครับแล้วก็มีทับหลังด้านบนอีกทีนะครับผนังมีความสูงนะครับก็ ทำการทับหลัง แน่นหนานะครับเสาเอ็นเยอะก็ยิ่งแข็งแรงนะครับ นี่นะครับบันไดบันไดตรงด้านนี้ก็เป็นบันไดคอนกรีตนะครับหล่อไว้นะครับเรียบเนียนสวยงามนะครับระยะความห่างนะครับสิบห้าเซน สิบห้าเซนตลอดแนวนะครับ ลูกนอนก็ยี่สิบห้าลูกตั้งอยู่ที่ สิบเจ็ดจุดห้า นะครับ ระยะความชันนะครับก็ อยู่ไม่ถึงสามสิบองศานะครับประมาณประมาณยี่สิบห้านะครับ นี่ก็จะเป็นครัวฝรั่งนะครับเป็นโซนครัวฝรั่งนะครับตรงนี้ก็จะทำการ built-in นะครับก็ เป็น เป็นงานเป็นครัว built-in นะครับทางด้านนี้ ทางด้านหลังก็เป็นครัวไทยนะครับทางด้านนี้ก็ต่อเติมออกไปเป็นครัวไทยนะครับ ทางด้านนี้ก็จะมีบันไดนะครับแล้วมีห้องน้ำด้านนอก นี่นะครับทำการสลัดดอกนะครับด้วย ดูกาวนะครับ คานทับหลังแน่นหนานะครับ นี่นะครับคานนะครับสังเกตนะครับจะไม่เอ่อ จะไม่มีการแยกเลยนะครับไม่มีการแยกเลยนะครับก็ ขั้นตอนการเข้าแบบก็จะเข้าตรงนะครับ นี่นะครับ เป็นแนวสวยงามเป็นห้องนอนนะครับเป็นห้องนอนของพี่ปานีนะครับ สังเกตนะครับ เสาเอ็นคานทับหลังนะครับแบบแน่นๆเลยนะครับจัดเต็มอย่างแน่นอนนะครับห้องน้ำนะครับ ผนังสูงๆนะครับได้ฝ้าสูงๆนะครับหลังนี้ ส่วนใหญ่แล้วก็ฝ้าของเราจะสูง ห้องนะครับสามเมตรถึงสามเมตรยี่นะครับส่วนบริเวณห้องโถงก็จะมีความสูงอยู่ที่สามเมตรห้าสิบนะครับเพื่อ ความโปร่งนะครับ อากาศก็จะได้ถ่ายเท ได้ดีนะครับ นี่ครับเป็นโถงหลังคานะครับหลังคาของเราก็จะ ปุอลูมิเนียมฟอยล์นะครับเป็นฟอยล์สองหน้านะครับจาก เอส ซี จี กระเบื้องหลังคาหลังนี้นะครับก็จะเป็นกระเบื้องหลังคาแผ่นเรียบนะครับ เป็นแผ่นเรียบอ่าเอ็กเซล่านะครับเป็นรุ่น modern นะครับสี silver grey นะครับ แล้วก็ทางด้านนี้ก็จะเป็นแผ่นรองใต้หลังคานะครับหลังคาจะติดกับผนังนะครับต้อง ติดตั้งแบบนี้นะครับป้องกันการรั่วซึมนะครับผม นี่นะครับท่อไฟของเราก็จะเป็น ท่อจาก เอส ซี จี นะครับ นี่ก็เป็นห้องนอนชั้นบนนะครับ สังเกตนะครับเสาเอ็นคานทับหลังแบบแน่นๆเลยนะครับ ห้องน้ำแบบกว้างๆเลยนะครับทำการสลิปท่อไว้เรียบร้อยนะครับ ท่อชักโครกนะครับ ท่อน้ำทิ้งต่างๆนะครับ ฝังไว้เรียบร้อยท่อน้ำดีนะครับ เราก็จะตรวจสอบนะครับก็ตัวผมเป็นผู้ตรวจสอบนะครับเป็นทั้งผู้ออกแบบแล้วก็ ควบคุมไซต์งานนะครับ ตรวจควบคุมงานทุกจุดทุกรายละเอียดนะครับ นี่นะครับแนวทะแยงนะครับบริเวณที่ส่วนใหญ่จะแตกร้าวนะครับ ที่ผิวปูนฉาบนะครับก็เนื้องานโดยรวมก็จะประมาณนี้นะครับก็คานทับหลังเสาเอ็น ตะแกรงกรงไก่ทำการสลัดดอกนะครับก็ โครงสร้างก็ถือว่าแน่นหนาแบบนี้นะครับก็การแตกร้าวก็จะน้อยลงนะครับ ถึงจะมีร้าวบ้างก็จะเป็นร้าวแค่ผิวปูนฉาบนะครับก็ไม่พังแน่นอนนะครับแข็งแรงนะครับเหล็กของเราก็จะเป็นเหล็กเก้ามิลนะครับโรงใหญ่ขนาดใหญ่นะครับทำเสาเอ็นคานทับหลังนะครับ อุปกรณ์เราค่อนข้างจัดเต็มนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องช่างนะครับแล้วก็เรื่องของนะครับ ท่อน้ำดีอย่างนี้ก็ให้เป็นของท่อน้ำไทยนะครับความหนาก็อยู่ชั้นที่ สิบสามจุดห้า นะครับ ส่วนท่อน้ำทิ้งก็จะเป็น แปดจุดห้า นะครับของ ท่อน้ำไทยนะครับ เดี๋ยว เราไปดูบริเวณด้านบนหลังคาพร้อมๆกันได้เลยนะครับว่าการติดตั้งหลังคานะครับเป็นแบบไหนนะครับวิธีการยังไงนะครับจากทีมงานช่างวันลบนะครับเดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันได้เลยครับนี่นะครับก็เป็นบรรยากาศด้านบนหลังคานะครับ วันนี้ก็ช่างมาเก็บรายละเอียดนะครับหลังจากที่ ห่างหายไปหลายวันนะครับก็มีติดงาน ลูกค้าเยอะนะครับสำหรับงานติดตั้งหลังคานะครับ สายนี้ก็ เราจะรับ ทำทั้งหลังนะครับเป็นรับสร้างบ้านทั้งหลังนะครับก็จะ รวมถึงงานติดตั้งหลังคาด้วยนะครับ ช่างก็เริ่มเก็บรายละเอียดนะครับตอนนี้ก็เริ่มตัดสามทางนะครับ แผ่นเรียบนะครับครอบเราก็จะใช้ วิธีการตัดสามทางนะครับ ทางโรงงานก็จะไม่มี สามทางมาให้ครับก็ ต้องตัดให้สวยงามนะครับแล้วก็เก็บให้เรียบร้อย ทางด้านนี้ก็จะไล่แปะนะครับ นี่นะครับชุดครอบระบบแห้งนะครับก็จะไล่แปะให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็จะมี การทอนครอบเฉลี่ยครอบนะครับแล้วก็จะเก็บสีอีกทีนะครับ ทางด้านสามทางก็จะมีการ แปะ แผ่นปิดรอยต่ออีกครั้งนะครับ นี่นะครับก็จะเป็น แผ่นปิดรอยต่อนะครับแปะบริเวณสามทางนะครับแล้วเราก็จะครอบปิดกบลงไปให้เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวช่างก็จะไล่เก็บรายละเอียดนะครับวันนี้ก็น่าจะแล้วเสร็จนะครับ นี่นะครับก็ การทำงานด้านบนนะครับนี่จะเป็นอ่า ทางด้านนี้ก็จะเรียกว่าครอบสันหลังคานะครับ ก็จะมีความสูงที่แตกต่างจาก ครอบตะเข้นะครับสันตะเข้นะครับ ก็เริ่มไล่เคลียร์ ทำความสะอาดนะครับ บริเวณดาดฟ้านะครับหลังนี้ก็จะ เยอะรางเยอะนะครับ นี่นะครับเพื่อความสวยงามนะครับของ รูปทรงบ้านนะครับก็จะมีลักษณะ มุกเยอะนะครับมีรางน้ำรางซ่อนต่างๆนะครับแต่ก็ต้อง เก็บรายละเอียดให้สวยงามนะครับ ก็ค่อนข้างทำยากนะครับถ้าติดตั้งระบบป้องกันการรั่วซึมไม่ดีก็หลังคาก็จะรั่วซึมง่ายนะครับโดยเฉพาะ บริเวณด้านข้างผนังนะครับ เราก็จะมีแผ่นรองใต้หลังคานะครับเป็นแผ่นสีฟ้าทางด้าน ติดกับริมผนังนะครับแล้วก็จะมี เป็นชุดข้อระบบแห้งนะครับข้างผนังอีกทีนะครับ รางน้ำที่เราใช้ก็จะเป็นรางน้ำสแตนเลสนะครับวิธีการตัดตัดรางนะครับก็ จะตัดเป็นรางห่างนะครับอยู่ที่สองเซนครึ่งถึงสามเซนนะครับมาตรฐานเดียวกับ เอส ซี จี เลยนะครับ นี่นะครับ ป้องกันเศษขยะ หรือว่าขี้นกนะครับไปอุดตันนะครับบริเวณ รางน้ำนะครับ นี่นะครับ แล้วก็จะเก็บสีให้เรียบร้อยนะครับ การตัด เข้าบริเวณสันตะเข้รางก็พยายามตัดให้เรียบร้อยสวยงามนะครับเดี๋ยวไล่ทำความสะอาดอีกทีก็จะเรียบร้อยนะครับ ชุดครอบระบบแห้งของเราก็จะเป็นอ่าเป็นชุดพรีเมียมนะครับเป็นกาวแบบแปะสเต็ปนะครับ แต่ตัวตรงนี้จะเป็นบริเวณสันหลังคานะครับจะแปะอ่ายาวสามเมตรนะครับ ส่วนตรงตะเข้นะครับบริเวณตะเข้จะเป็นแบบสเต็ปนะครับแปะเป็นขั้นบันไดนะครับป้องกันการรั่วซึมนะครับ นี่นะครับการตัดสามทางนะครับก็ต้องทอนเฉลี่ย แต่ละด้านนะครับให้ใกล้เคียงนะครับให้ได้นะครับมองจากด้านล่างมาก็จะได้สวยงามนะครับ การแบ่งแบ่งทอนระยะครอบต่างๆก็ต้องเฉลี่ยให้สวยงามนะครับ เป็นมาตรฐานจากทีมงานช่างวันลบนะครับ ตอนนี้ผมก็ไล่ตรวจงานนะครับบริเวณด้านบนหลังคานะครับก็จะมี ความลื่นนะครับตอนนี้ก็ทั้งฝุ่นนะครับทั้งอากาศร้อนนะครับก็จะทำให้ผืนหลังคานะครับค่อนข้างลื่นนะครับ ก็ต้องเปลี่ยนรองเท้ามาเป็นรองเท้านันยางนะครับถึงจะเดินขึ้นได้ ค่อนข้างสะดวกนะครับ นี่นะครับบริเวณด้านข้างอ่าที่ผมบอกไปเมื่อตะกี้นะครับก็จะมีการอ่าปูแผ่นรองกันรั่วนะครับแผ่นรองใต้หลังคานะครับ บริเวณที่เป็นรางน้ำนะครับ จะเป็นรางซ่อนลักษณะแบบนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะแปะคลุมออกมาเลยนะครับบริเวณนี้ก็ประมาณสองเมตรนะครับ แปะออกมาแล้วก็จะมีครอบผนังนะครับ ส่วนผนังนะครับเราก็ทำการฉาบผนังก่อนนะครับเพื่อไม่ให้ มาเปื้อนเลอะเทอะ บริเวณกระเบื้องหลังคานะครับตรงนี้ก็จะฉาบไปก่อนเราก็จะทำการปูกระเบื้องนะครับ หลังนี้ก็จะปูกระเบื้องนะครับ ทำ slope มี ท่อน้ำทิ้งนะครับสองจุดนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ นี่นะครับก็จะเป็นปูนฉาบนะครับเป็นปูนฉาบสำเร็จนะครับเป็นเสือมอต้านะครับผสมน้ำใช้ได้เลยนะครับตาเสือนะครับ เราก็ ใช้นะครับใช้ของค่อนข้างดีนะครับแต่ละอย่างในการทำงานของเรานะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับ การตรวจงานนะครับการเยี่ยมชมไซต์งานในวันนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนนะครับขั้นตอนการฉาบนะครับการฉีดน้ำบ่มไว้นะครับเราจะบ่มกันไว้ หนึ่งคืนนะครับแล้วช่วงเช้าก็ทำการฉีดแล้วก็ฉาบอีกครั้งนะครับเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอน การฉาบกันได้อีกครั้งนะครับวันนี้นะครับผมช่างวันลบและทีมงานขอตัวลาพี่ๆทุกท่านไปก่อนนะครับสวัสดีครับ